นี่เป็นวัดหนองบัวคำนะครับ จังหวัดเชียงรายนะ เราเดินมาถึงจังหวัดเชียงรายแล้วนะฮะ วัดนี้เป็นวัดร้างนะฮะ ไม่มีพระภิกษุนะฮะ วัดร้างนะฮะ วันนี้เราจะทำการยึดนะฮะ เป็นวัดร้างนะฮะ ไม่มีพระภิกษุ จำพรรษานะฮะ ก็คือไม่มีพระนั่นเองนะฮะ ก็เนื้อที่วัดก็พอประมาณนะฮะ มีพระเจดีย์สวยงามนะฮะ แล้วก็มีพระนอนด้วยนะฮะ ปางไสยานะ โอ้โห สวยเลยนะฮะ นี่เป็นวัดร้างนะฮะ วันนี้เราจะทำการ ยึดวัดนะฮะ การยึดนะฮะ สักวันคืนหนึ่งนะฮะ เราก็จะเดินทางต่อนะฮะ เราเป็นพระ อาคันตุกะพระธุดงค์นะฮะ มา จาริกผ่านนะฮะ ก็มีญาติโยมนะฮะ ผู้ดูแลนะฮะ ไม่รู้ว่าญาติโยมจะให้พักหรือเปล่านะฮะ ถ้าญาติโยมให้พักก็โอเคนะ ถ้าญาติโยมไม่ให้พักเราก็ต้องเดินต่อนะฮะ โยมไม่ให้พักนะฮะ เราก็เดินทางต่อนะฮะ เราไม่ได้ยึดแล้วนะฮะวันนี้
ไปยึดต้น
เราจะมุ่งหน้าไปสู่วัดข้างหน้านะฮะ วัดสันโค้งนะฮะ ป่าช้าก็ได้นะฮะ จังหวัดเชียงราย มาถึงเชียงรายแล้วนะครับ วัดสันโค้ง
ไปไปป่าช้าก็ได้เด้อคุณโยม พระอาจารย์ท่านไม่อยู่ เดี๋ยวเดินต่อกัน โอ้พี่ทางที่ดอก โอ้พี่ทางโอ้พี่ทาง
เดินต่อนะฮะหาจุดพักนะฮะ ข้างหน้ามีแต่ทุ่งนานะฮะสองฝั่ง ทุ่งนาข้าวกำลังขึ้นเลยนะฮะกำลังปลูกข้าวกันนะฮะ สวยงามเลยทีเดียว เหมือนเดิมนะฮะก็ ป่าช้านะฮะวันนี้ถ้าเกิดมีสัญญาณก็จะได้ถ่ายทอดสดนะฮะ หลังจากเมื่อวานได้ถ่ายทอดสด ทำวัดนะฮะยังไม่ได้นั่งเลยนะฮะ สัญญาณหายนะฮะได้แค่นั้นนะฮะ คนดูก็เยอะนะฮะแชร์ด้วยนะครับ <laughs> ว่าจะลบทิ้งนะฮะทีแรก เห็นญาติโยมเขามาดูเยอะนะฮะก็เลยปล่อยไว้นะฮะ ก็เลยอัดวิดีโอไว้นะฮะลง YouTube เอานะฮะภายหลังนะ เนื่องจากสัญญาณเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปนะฮะไม่แน่ไม่นอน มาบ้างไม่มาบ้างนะฮะ อุปสรรคไม่ใช่ปัญหานะเราทำทุกวันนะฮะไม่เคยขาดนะฮะ บางทีญาติโยมก็อยากฟังนะฮะอยากทำวัดสวดมนต์ด้วยนะฮะ ตั้งแต่ พระอาจารย์ประเสริฐปะยางนะฮะก็มีญาติโยมได้โทรเข้ามานะเครื่องท่านนะฮะ สนั่นบันไหวเกือบทั้งวันเลยนะครับว่าท่านเป็นยังไงบ้างนะ จากที่ปะยางวันนั้นนะฮะ ที่โพสต์ไปในเพจนะฮะ ท่านบอกว่าท่านแทบไม่ได้นอนเลยนะฮะ ไม่ใช่เก็บไม่ใช่ปวด บาดแผลแต่อย่างใดนะฮะ ญาติโยมอุปถากโทรมานะฮะ เป็นห่วงเป็นใยนะฮะ เป็นเรื่องเป็นราวกันเลยทีเดียว ก็จะเดินมุ่งหน้าไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะเจอเมรุนะฮะ ไม่ฝั่งซ้ายก็ฝั่งขวานะครับเราจะทำการยึดเหมือนเดิมนะ วันนี้รู้สึก ว่าสัญญาณจะชัดเจนดีนะวันนี้ เน็ตความเร็วเท่าเดิมนะฮะ ไม่เปลี่ยนแปลง มีคนถามนะครับ ว่าทำไม ไลฟ์สดทำพงทำเพจมันไม่ไม่ใช้โปรเน็ตให้มันดีหน่อยนะฮะ สัญญาณอากาศไม่หายคือเน็ตมันแรงสุดแล้วครับ แต่พื้นที่เรามันมันมันไม่ได้อยู่ นิ่งนะฮะ เราเดินไปทุกที่นะฮะ ก็เลยมีบ้างไม่มีบ้างนะฮะ ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะครับ ไม่ว่าโทรศัพท์คุณจะแพงแค่ไหนนะฮะราคาเท่าไหร่ นะฮะ เครือข่ายอะไรก็ช่างนะฮะถ้าคุณไปในที่อับสัญญาณนะฮะ มันก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ โยมบอก ขายโทรศัพท์นะอาจารย์ อยู่ใต้น้ำก็มีสัญญาณอยู่ในถ้ำในหุบเขาก็มีสัญญาณนะ คือเราไม่ได้ใช้ขนาดนั้นฮะ เราไม่ได้ไปเดินธุดงค์ในใต้น้ำนะฮะ เราก็เลยไม่จำเป็นที่จะไปเอาขนาดนั้นนะฮะ อยู่ในถ้ำอย่างนี้ โอ้ คนเขาจะขายนะโอ้โหสรรพคุณ คุณสมบัติเพียบเลยนะฮะ รู้สึกว่าหมู่บ้านจะไกลนะฮะ อันนี้ บรรยากาศนะครับตามทุ่งนานะฮะที่นี่เชียงรายนะฮะเรามาถึงเชียงรายกันนะฮะ ดูบรรยากาศทุ่งนานะครับพระอาทิตย์ สวยงามนะฮะ ใครที่อยู่บ้านนอกนะฮะอยู่ตามชนบทนะฮะ จะคิดถึงนะฮะอย่างนี้ เห็นแล้วคิดถึงบ้านเลยนะครับ นี่เดินมายังคิดถึงบ้านเลยนะครับ สวยงามนะฮะน้ำเต็มนะครับอุดมสมบูรณ์มากนะฮะจังหวัดเชียงราย อำเภอป่าแดด ป่าแดดนะฮะ โอ้พระอาจารย์มาดูด้วยเนี่ยวัดภูเงินเนี่ย สาธุพระอาจารย์ครับ โยธินเป็นยังไงบ้างเนาะครับพระอาจารย์ คิดถึงโยธินแล้วตอนนี้ ธุดงค์ใหญ่โยธินได้ไปอินเดียหรือเปล่าครับ คิดถึงโยธินนะฮะ วัดป่าภูเงินนะ ภูเงินนะธุดงค์ภูเงิน ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้น่าจะไกลนะฮะ วัด จากนี้ไปก็ วัดที่พักก่อนหน้านะก่อนก่อนที่แวะเมื่อกี้ก็ท่านเจ้าวาดบอกว่าร้างหมดนะฮะ เมื่อกี้เราก็แวะไปแล้วก็ล้างนะ แต่คนที่ดูแลเขาบอกว่าอยู่นะฮะ ก็คือไม่อยากให้พักนะครับ ไม่ใช่ปัญหานะฮะเราไม่ได้ใช่ปัญหาของเรานะ อยู่ไหนก็ได้นะครับ อำเภอป่าแดดเราก็เดินมาอีกนะฮะหมู่บ้านนี้ก็ ล้างเหมือนกันนะฮะเราจะเข้าทำการ เข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะว่าเป็นยังไง ถ้าได้ก็พักนะฮะไม่ได้เข้าป่าช้านะฮะ เมรุนะฮะ สบายใจนะฮะทำวัดสวดมนต์ก็ เสียงดังได้นะ ห่างชุมชนนะ ใครเขาอยากจะมานะ แต่ถ้าอยู่ หมามันเห่านะฮะทั้งวันทั้งคืนนะฮะแปลกๆมา ไม่ได้นอนกันเลยนะครับ ทั้งเห่าทั้งหอนนะครับ เรื่องธรรมดานะฮะ อาจารย์ประเสริฐท่านก็อยู่ข้างหลังนะอาจารย์ประเสริฐ ท่านก็คงจะเหนื่อยเหมือนกันนะไม่พูดไม่จานะฮะ ถามถามก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างนะฮะ ฮัลโหล ท่านเหนื่อยนะฮะเหนื่อยครับมีใครถ้าเหนื่อยแล้วยังมีใครอยากจะพูดนะฮะ คิ้วนี่ชนกันเลยนะฮะ ขายที่นะฮะที่นาแปลงนี้ยี่สิบสองไร่นะฮะพร้อมเบอร์โทรนะฮะ ใครสนใจนะ เนื้อที่ยี่สิบสองไร่นะฮะ ยี่สิบสองไร่ที่นานะฮะทำเลดีนะ โอ้น้ำเยอะจริงๆที่เนี่ย โอ้ปลา น้ำมาจากไหนไม่รู้เต็มไปหมดเลย เดินมาถึงนะฮะอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ก็ไม่ไหวแล้วโยม ขอแค่นี้ก่อนนะกันเหนื่อยแล้ว เจริญพร สาธุ